สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JinnyRetroGame วันนี้เรามาอยู่กันที่ฐานที่มั่น อยากจะบอกว่าวันนี้มีสินค้าตัวหนึ่งส่งมาจากบริษัท เอส พี อาร์ Food จะเป็นชุดขนมอบกรอบรสช็อกโกแลตตราโอเดงย่าเป็น part สมุดสติกเกอร์เจ้านรกฮาเดส part ใหม่ล่าสุดโอเดงย่าของพวกเราเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะอุ้ยกล่องสวยนะทุกคนดูดีเห็นไหมข้างในนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวมา unbox กันขนมข้าวโพดอบกรอบรสช็อกโกแลตตราโอเดงย่านั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีกล่องแบบไหนยังไงบ้างก็จะเป็นเรื่องราวของเซนเซย่าเจ้านรกฮาเดสเพื่อนๆท่านไหนยังไม่เคยดูก็ไปดูย้อนหลังกันได้ part นี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าพิเศษมากๆครับเพราะว่าไม่เคยทำ part นี้มาก่อนนะครับสำหรับของแถมในอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่เคยมีขนมชนิดไหนต้องขอย้ำว่าเป็นขนมทำตัวเจ้านรกฮาเดสมาก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ามาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับวันนี้พิเศษมากๆเอาละหนึ่งแพ็คนะครับตอนนี้เราเจอแล้วแน่นอนก็คือเป็นตัวสมุดสะสม signature อย่างหนึ่งของทางโอเดงย่าก็คือการใส่เป็นตัวกันรอยนะครับก็คือเป็นโปสเตอร์สีขาวปกน่าจะสวยแน่นอนขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามสุดๆนะครับบอกไว้เลยโอเดงย่าทำสวยมากๆเป็น part ที่ไม่เคยทำของแถมชนิดนี้มาก่อนเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละอันเลยอันนี้เป็นศึกยมโลกนะครับสมุดปกแข็งนะทุกคนคล้ายๆโปสการ์ดเลยแต่ว่าเป็นสมุดปกแข็งข้างในก็จะเป็นตัวที่ให้สะสมเป็นสติกเกอร์พิเศษสำหรับนำไปแลกกรอบอะคริลิกกรอบอะคริลิกอยู่ข้างหลังนี่ฮะทุกคนเห็นไหมนี่ศึกยมโลกสติกเกอร์ชุดพิเศษเองน่าจะเป็น object ราศีต่างๆนะครับเวลาทุกคนได้มาก็จะต้องนำมาติดนั่นเองนะครับถ้าใครเจอสติกเกอร์เนี่ยนำมาแปะได้ครบนะครับก็จะได้เป็นกรอบอะคริลิกนะเป็นที่ใส่การ์ดนั่นเองนะฮะซึ่งอลังการล้านแปดสุดๆเอาล่ะทุกคนสมุดสะสมสติกเกอร์นะก็จะมี signature อยู่อย่างหนึ่งที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยฮะอันนี้คือความใส่ใจของทางโอเดงย่าเนี่ยก็จะมีใบกันมาให้เป็นกันรอยนะทุกคนนี่ฮะเจ้านรกฮาเดสนะครับทุกคนจะเห็นได้ว่าข้างหลังนี่เป็นวิบวับเลยนะฮะนี่ฮะเป็นแสงวิบวับวิบวับสวยงามมากนะครับแล้วข้างหน้าก็จะเป็นแนวโกลเซนทั้งหมดเลยนะครับสิบสองราศี นี่สิบสองราศี ก็เป็นภาคที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ทางโอเดงย่าได้ทำสมุดสะสมสติกเกอร์เซนเซย่าเจ้านรกฮาเดสมาเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งสวยมากๆครับทุกคนดูนะฮะสวยจริงบอกเลยคือวิบวับวิบวับเลยอะเอาละฮะเราจะมาดูกันนะฮะว่าข้างในนั้นมีอะไรน่าสนใจบ้างอันนี้เขียนหน้าปกไว้นะครับพิเศษแถมฟรีทุกเล่มโปสเตอร์เซนเซย่าเราจะมาดูว่าเป็นยังไงโอ้โหทุกคนดูโคตรสวยเลยเห็นเปล่าโอ้โหเฮ้ยสวยว่ะเออ Knight of the Zodiac นะครับอันนี้โปสเตอร์สวยมากครับใส่กรอบนี่ติดไว้ที่ผนังนี่สวยเลยนะอันนี้โปสเตอร์แถมมากับตัวคนที่ซื้อยกลังนะครับผมก็จะมีตัวสมุดสะสมสติกเกอร์แถมมาให้ด้วยเด็กๆคนไหนนะครับไปร้านค้าร้านชำก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีจำหน่ายในช่วงไหนบ้างนะโอเคต่อไปครับเราจะมาดูครับด้านในนั้นมีอะไรเกี่ยวกับความทรงจำของพวกเราบ้างนะเรามาดูกันแน่นอนครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหล่าโกเซนที่อยู่ในภาค Knight of the Zodiac เจ้านรกฮาเดสนั่นเองเป็น เปิดมาหน้าแรกปุ๊บสะสมสติกเกอร์เล่มธรรมดาครบหนึ่งเล่มก็จะได้ไปเลยโอเดงย่าเซนเซย่าภาคเจ้านรกฮาเดสพร้อมแผ่นที่ระลึกรุ่น Chapter Century นะแล้วก็ Chapter Inferno Spectre เลือกได้หนึ่งชุดที่สะสมเกี่ยวกับเป็นการ์ดโอเดงย่านั่นเองแต่เป็นการ์ดโอเดงย่า part แรกเท่านั้นมีคุณค่ามากๆครับสำหรับชุดนี้นะต่อไปนะครับก็จะเป็นสมุดสะสมสติกเกอร์เนี่ยเล่มธรรมดาครบสามเล่มหรือเลเซอร์ครบหนึ่งเล่มก็จะได้ไปเลยโอเดงย่าเซนเซย่าเจ้านรกฮาเดสพร้อมแผ่นที่ระลึก Chapter อิลิสันรวมการ์ดนะครับของการ์ดโอเดงย่าพูดง่ายๆคือเราสะสมสติกเกอร์ได้สมุดมาเพื่อที่จะเอาไปแลกการ์ดนั่นเองการ์ดโอเดงย่าจะรู้ว่ามีราคามากๆไม่ได้เล่นกันเฉพาะในประเทศไทยโซนเอเชียของเรานี่ก็ถือว่าบริษัท วี อาร์ ก็เคยนำสินค้าไปจำหน่ายนะครับโดยเฉพาะการ์ดโอเดงย่าที่เก็บสะสมกันเป็นสินค้าทั่วโลก worldwide เลยก็ว่าได้มีคุณค่าแน่นอนแปะครบปุ๊บเนี่ยเอาไปแลกการ์ดโอเดงย่าได้เป็นการ์ด rare ทันทีแต่ว่าได้เป็นครบชุดเลยก็สะสมได้ทั้งแบบหนึ่งเล่มแล้วก็แบบสามเล่มจะมีเล่มเลเซอร์ด้วยเอามาแปะเลเซอร์เนี่ยจะใช้น้อยเล่มกว่าเวลาเราเอาไปแลกของรางวัลเอาล่ะต่อไปครับแลกซื้อฟรีครับชุดเหรียญเป็นโลหะโอเดงย่าเซนเซย่าชุดบรอนเซน God Code Platinum Medal ก็คือเป็นเหรียญเงินสามารถเลือกได้ด้วยจะเลือกเป็นเหรียญเงินหรือว่าจะเป็นการ์ดก็สามารถเลือกได้ต่อไปครับสะสมสติกเกอร์ครบหกเล่มคูณสองเข้าไปเลยทุกคนเก็บแบบนี้ให้เต็มหกเล่มนะเล่มเลเซอร์เนี่ยแค่สองเล่มก็จะได้เป็นเหรียญ Gold Saint Gold Medal จำนวนสิบสองเหรียญด้วยกันพูดง่ายไม่ใช่ว่าแลกได้เหรียญเดียวนะพอแลกปุ๊บเนี่ยก็จะได้ครบเลยทั้งสิบสองเหรียญเอามาตั้งโชว์ที่บ้านสวยงามเป็นเหรียญทองกับเหรียญเงินนั่นเองคุ้นๆว่าจะมีเหรียญบรอนซ์ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกับตอนที่เราไปบ้านโอเดงย่าเนี่ยผมเจอเหรียญบรอนซ์ด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าเหรียญบรอนซ์มีการนำมาแลกได้ด้วยหรือไม่นะไม่แน่ใจเหมือนกันก็สำหรับสายสะสมหรือว่าคนที่ต้องการเก็บของพรีเมียมของทางโอเดงย่าในชุดภาคเจ้านรกฮาเดสห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับอันนี้เด็ดจริงๆต่อไปก็จะเป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆนะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้อ่านมาหรือไม่ได้ดูมาก็จะมีเนื้อเรื่องเนี่ยเขียนไว้บริเวณสมุดตรงนี้นะฮะเขียนไว้เพื่อที่จะให้รู้เนื้อเรื่องคร่าวๆคนที่ดูมานานแล้วแล้วลืมก็จะได้รู้นะครับมีอะไรที่เป็นเนื้อเรื่องในนี้บ้างโดยในนี้มันจะบอกเนื้อเรื่องทั้งหมดตัวสติกเกอร์เป็นตัวเล่าเรื่องนะทุกคนเพราะฉะนั้นหลังจากเรามาอ่านตรงนี้เสร็จใช่ไหมเราก็นำสติกเกอร์เนี่ยมาแปะนะครับก็จะมีจุดแปะเนี่ยคล้ายกับช่วงในยุค เก้าสิบ ที่เราเคยมีสมุดสะสมสติกเกอร์แบบนี้แล้วก็แปะลงไปในตัวสมุดนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยเวลาเราแปะเนี่ยเราสามารถอ่านข้อมูลด้านข้างเนี่ยสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยก็จะมีบอกครบเลยอันนี้คือได้ feel บรรยากาศยุค เก้าสิบ มากๆครับทุกคนสมุดสะสมสติกเกอร์แบบนี้นะฮะเรียกว่ายิงยาวเรียงรายกันไปแบบเรื่อยๆเลยทั้งหมดเนี่ยจะมีด้วยกันสองร้อยเจ็ดสิบสามใบสติกเกอร์สองร้อยเจ็ดสิบสามแผ่นบริเวณด้านหลังก็จะมีเป็นเซนที่มาจากนรกนะทั้งหมดเลยครบชุดนะครับนี่ฮะและนี่เป็นรูปสวยๆของอนิเมะเรื่องนี้นะฮะนี่ฮะรูปสวยๆของอนิเมะเรื่องนี้เลยนะครับแล้วก็บริเวณจุดนี้ก็จะมีเงื่อนไขการแลกรางวัลแล้วก็วิธีการแลกรางวัลก็สามารถที่จะไปตามที่อยู่นี้ได้ก็ ร้านเนี่ยใกล้ๆบริษัท เอ พี อาร์ Food เลยก็สามารถไปแลกได้ด้วยตัวเอง เอาล่ะต่อไปนะครับเป็นขนมแล้วก็ตัวกล่องเดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง คือแพ็คหนึ่งมี สิบสอง กล่อง เราก็จะตัดออกมาดูนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเนี่ยฮะก็จะเป็นกล่องแบบนี้ทุกคนรูปร่างคล้ายกับกล่องขนมสมัยอดีตนะที่เราเคยมีสมุดสะสมสติกเกอร์กัน ก็ถือว่าใกล้เคียงนะทุกคนดูดิยุคปัจจุบันจะใหญ่หน่อยแต่ว่ากล่องสมัยก่อนเล็กนิดนึงนะครับสำหรับขนมที่แถมสติกเกอร์แปะสมุดอันนี้คือปัจจุบันสมัยใหม่แล้วนะฮะกล่องก็จะมีความใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้จะมีด้วยกันหลายลายนะทุกคนจะแตกต่างจากขนมสมัยยุคก่อนทางโอเดนย่าก็จะทำออกมาให้สะสมถึงกล่องด้วยกล่องเนี่ยจะมีลวดลายอยู่ด้วยกันน่าจะหกแบบทุกคนเอาเวลาซักผ้ามานั่งรีวิวเลย <laughs> นี่ฮะมีด้วยกันหลากหลายแบบนะเห็นไหมกล่องก็คือน่าสะสมมากๆนี่คุณหนูซาโอริก็มีนะก็ประมาณนี้แหละทุกคนเป็นรูปแบบของทางโอเดนย่านะได้ทำกล่องขึ้นมาหลากหลายแบบเพื่อให้สะสมกันยันกล่องเลยนะฮะนี่ฮะเจ้านรกฮาเดสทำกล่องสวยมากเรามาดูกันดีกว่าข้างในเป็นยังไง ก็จะมีเป็นขนมแล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะครับแถมให้ชุดหนึ่งจะได้ด้วยกันสองชุดเดี๋ยวเราจะมาดูตัวขนมกันดูก่อนนะครับเป็นขนมรสช็อกโกแลตนี่ฮะเป็นเม็ดโกโก้ทำให้เรานึกถึงอดีตวันๆเหมือนกันนะโกโก้สีน้ำตาลนะครับอ่ะลองกินดูยกช็อตได้เลยฮะ อือหืออร่อยนะทุกคนรู้สึกความอร่อยเลย ต่อไปเป็นสติกเกอร์ครับ อือหือเอาล่ะมาดูกันสติกเกอร์มีอะไรบ้างนะครับชุดนี้มาถึงเราก็เจอมูก่อนเลยเฮ้ยมีเลเซอร์ครับเป็นชิริวนะฮะเห็นไหมอันนี้เป็นชุนสติกเกอร์เป็นเลเซอร์เป็นชุนเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบธรรมดาไม่ใช่ลายเลเซอร์ครับจะมีเนี่ยฮะเป็นเรื่องราวเป็น part ต่างๆที่แปะนะฮะอันนี้เป็นส่วนขาของอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้เป็นชุดคลอสที่มาจากนรกนะฮะอันนี้เป็นโกคอสและนี่มูนะนำสติกเกอร์ต่างๆที่เราได้มาเนี่ยมันจะมี number หรือหมายเลขเนี่ยบอกว่าให้ติดลงไปหมายเลขอะไรอย่างอันนี้ห้าสิบสองเราก็เปิดหน้าสมุดสะสมสติกเกอร์ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปที่ห้าสิบสองนะครับแล้วก็ติดลงไปตัวนี้ห้าสิบสองแล้วก็ดูสติกเกอร์เนี่ยห้าสิบสองเราก็ติดลงไปแบบนี้ปุ๊บติดลงไปจนครบนะฮะมันก็จะเป็นเรื่องราวของโกเซนในรูปโดยที่เราก็จะมีข้อมูลก็คือมาอ่านบริเวณด้านล่างตรงนี้นะฮะก็จะได้ข้อมูลของการ์ตูนเองเลยเรียกว่าใครไม่เคยดูนะเล่มนี้เล่มเดียวสามารถรู้ได้ทั้งเรื่องเลยเจ้านรกฮาเดสนะครับก็คือครบเลยในเล่มนี้นั่นเองอันนี้พูดถึงคนที่ไม่ได้ดูนะก็สามารถที่จะรู้เรื่องราวของเซนเซย่าเจ้านรกฮาเดสได้นะครับ Knight of the Zodiac เนี่ยผ่านเล่มนี้เล่มเดียวเลยเพราะฉะนั้นอันนี้พิเศษมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ตามก็สามารถสนุกกับการสะสมสติกเกอร์โอเดนย่าได้เหมือนกัน เฮ้นะครับวันนี้ก็ขอประมาณนี้แล้วกันเราซื้อมาแล้วเนี่ยก็เหมือนได้รำลึกความหลังสมัยครั้งที่เรายังสนุกกับสิ่งนี้มีความสุขทุกครั้งที่ได้เปิดมาแล้วก็ได้แปะสติกเกอร์ลงไปนะครับเป็นเรื่องราวความทรงจำในอดีตวันๆที่อยากจะหวนให้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่มันกลับไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็มาเหมือนเติมเต็มชีวิตรู้สึกมีความสุขกับสิ่งสิ่งนี้การได้เก็บสมุดสะสมต่างๆที่เราเคยมีความทรงจำนะฮะต้องบอกก่อนว่าเป็นยี่ห้อนี้นะก็คือเป็น สมุดสะสมของโดราเอมอน ความทรงจำของเราคือพวกนี้ที่เคยผลิตขนมชนิดเนี่ยนะครับก็ได้หยุดผลิตไปแล้วนะความทรงจำของเราก็เลยหายไปสำหรับบริษัทเดิมที่เคยผลิตตอนนี้เลิกผลิตไปแล้วเนี่ยฮะก็จะเป็นสมุดสะสมสมัยอดีตนะที่ผมเก็บสะสมเนี่ยอันนี้ก็เหมือนมาเติมเต็มสมุดสะสมเนี่ยคือจะเห็นได้ว่าไซส์เดียวกันเลยเรียกว่าเป็นความทรงจำดีๆแล้วกันสำหรับเด็กยุค เก้าสิบ นะที่เราได้มีขนมโอเดนย่าที่ได้สืบสานต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวไปเก็บผ้านะครับแล้วก็ถ้าหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง JinnyRetroGame นะครับวันนี้ก็ได้สมุดสะสมมาสะสมกับขนมเรื่องราวความทรงจำในวันวานนั่นเองไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ